คลิปนี้น้ำตาท่วมจอเลยนะครับสำหรับกัปตันทีมเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ กัปตันทีมชาติไทยล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของเพียวอัจฉราพรคงยศ ยังไม่มาครับทุกคน ฝีไม้ฝีมือที่เคยเล่นได้นะครับ ยังไม่มา อีกทั้งยังเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับผม ส่งผลให้เพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยกดดันมากๆนะครับผมแล้วก็นำมาซึ่งการร้องไห้เสียใจนะครับน้ำตาไหลออกมา หลังจบเกมนะครับ พรพันธ์เกิดปราด ปิยนุชแป้นน้อยทัดดาวนึกแจ้ง รวมไปถึงนักกีฬาคนอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจเพียวอัจฉราพรคงยศกันยกใหญ่เลยนะครับกำลังใจสำคัญมากณตอนนี้เวลานี้นะครับผม แมตช์สุดท้ายของสนามแรกไทยแลนด์เจอกับฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไร เราต้องเชียร์นะครับ ในส่วนของผลงานของฝรั่งเศสนะครับ ล่าสุดสามารถเอาชนะเบลเยียมไป 3-1 เซต ซึ่งเรานั้นแพ้เบลเยียมไป 1-3 เซตนะครับผม เราต้องเจอกับฝรั่งเศสวันอาทิตย์นี้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าชนะคือแบบโอ้โห โอกาสตกชั้นจะน้อยลงไปนะครับผม แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ย โอกาสเสี่ยงตกชั้นก็ยังมีนะครับผม VNL 2025 ปีนี้ มีทีมมีประเทศร่วมการแข่งขันทั้งหมด 18 ประเทศนะครับ จะมี 1 ทีมลำดับที่ 18 ลำดับที่โหล่อะตกชั้นนะครับ และเขาก็จะคัดเลือกประเทศที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดนะครับ มาแข่งแทน โอ้โห นี่คือสิ่งที่น่ากังวลใจมากเลยนะครับ บุ๋มบิ๋มชัชจุออนมกศรีเองก็เจ็บหัวไหล่นะครับทุกคน เพียวเองก็ฟอร์มยังไม่มานะครับ อะไรยังไง เรายังโชคดีอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ที่มียูฟ่าดลพรสินโพที่แบบ โอ้โห มาทดแทนรุ่นพี่ได้นะครับ เล่นดีด้วยนะครับผม ต้องรอดูว่าแมตช์ที่เราเจอกับฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามกัน